สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อครับกับรายการครบเครื่องเรื่องเดินป่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับมีดเชฟตรงหน้าซึ่งวันนี้เตรียมมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันทั้งหมดสี่แบบนะครับซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยมีดเชฟของผมเนี่ยมันมีอยู่หลากหลายแบบมากนะครับคุณผู้ชมแต่เพียงแค่ว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยผมได้จัดจำหน่ายมีดเชฟไปเนี่ยมากกว่าร้อยเล่มนะก็เลยแบบเหลืออยู่แค่นี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเท่านี้ก็สามารถทำงานครัวได้แบบทุกประเภทแล้วนั่นเองนะครับผมก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบเท้าความแล้วก็เล่าเรื่องราวให้กับคนที่ ใช้ account หลุมมาโจมตีผมเกี่ยวกับเรื่องของมีดเชฟนะอยู่บ่อยครั้งเขามักจะบอกว่าในงานมีดเชฟเนี่ยนะจะมาใช้ตัวราคาหลักร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเนี่ยเพื่ออะไร ในเมื่อร้านทุกอย่างยี่สิบก็มีมีดอันนึงหกสิบ เจ็ดสิบ บาทสามารถใช้งานครัวได้เหมือนกันนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรต่อให้คุณจะโจมตีผมในเรื่องนี้ก็ตามแต่นะครับแต่อยากจะตอบแบบแบบปัญญาชนว่าในมีดแต่ละเกรดเนี่ยนะครับความคมมันก็จะไม่เท่ากัน ในร้านทุกอย่างยี่สิบเนี่ยมันมีความคมที่มากพอครับสำหรับการใช้งานพวกหั่นหมูหรือว่าทำอะไรในครัวเรือนคุณน่ะมันทำได้แน่นอนนะแต่ถ้าอัปเกรดขึ้นมาเป็นรุ่นระดับเหล่านี้เนี่ยมันทำได้มากกว่าและเหนื่อยน้อยกว่านะฮะไม่ปวดหัวไหล่ ซึ่งเช่นกันถ้าไปเจอตัวที่อัปเกรดกว่ารุ่นของผมเนี่ยรุ่นที่เป็น high-end มากๆเนี่ยนะครับผมความคมมันคนละเรื่องซึ่งเรื่องเหล่านี้คนที่สะสมมีดจะรู้ดีแฟนคลับผมที่อยู่ในช่องจะรู้ดีว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงกับมีดแต่ละระดับเนี่ยความคมมันไม่เท่ากันแต่ว่าในคนทั่วไปที่มองภาพอะจากภายนอกซึ่งผมก็เคยเป็นก็คือมีดก็คือต้องคมเท่ากันเหมือนกันนั่นแหละแต่เพียงแค่แตกต่างกันที่ดีไซน์นั่นคือความคิดของคนทั่วไปเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้น คุณไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้อยู่ในกลุ่มเป้าหมายของฐานลูกค้าของสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะมองว่ารู้สึกว่ามันแพงว่ะมันอาจจะไม่ตรงจริตเพราะว่าเราไม่ได้ชอบเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบเนี่ยจะบอกว่า ไม่มีคำว่าแพงครับถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือในร้านผมเนี่ยที่แต่ละคนจ่ายเงินมาเนี่ยคุณจะได้คุณภาพที่เทียบเท่ากับเงินที่คุณจ่ายแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะผมเปิดกันด้วยตัวที่หนึ่งก่อนเลยดีกว่าครับ ตัวนี้เนี่ยผมจะใช้คำพูดเป็นแบบบ้านๆเราก็คือมันจะเป็นทรงมีดบางบ้านเรานะครับแต่ว่า สิ่งที่ได้ก็คือวัสดุเอยอะไรเอยเนี่ยมันจะมีความเป็นพรีเมียมคุณภาพที่สูงกว่าตัวทั่วๆไปแล้วด้วยความที่คุณภาพมันสูงกว่านะครับทำให้การใช้งานเนี่ย ไม่ปวดไหล่มากแถมที่สำคัญคือแม่บ้านจะชอบทรงนี้เนื่องจากว่าดีไซน์และรูปลักษณ์ต่างๆนะครับมันจะไม่ค่อยฉีกไปจากงานไทยเท่าไหร่นะซึ่งแม่บ้านจะคุ้นเคยทรงนี้มากกว่านะครับบริเวณด้ามจับเนี่ยมีการออกแบบดีไซน์มาเพื่อให้เหมือนกับปล้องไม้ไผ่ ข้อดีของปล้องไม้ไผ่ในงานพวกมีดเชฟก็คือมักจะเห็นในงานของญี่ปุ่น นะตัวปล้องไม้ไผ่จะเป็นล็อกล็อกล็อกขึ้นมาเพื่อให้การจับเนี่ยมันกระชับแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาในส่วนของดีไซน์ที่เป็นใบมีดเนี่ย ตัวใบมีดจะมีการฉลุลวดลายเอาไว้เพื่อให้มันมีช่องให้อากาศแทรกเข้าไปเมื่ออากาศแทรกเข้าไปเนี่ยเวลาเราหั่นพวกแตงกวาหรือว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่มันอาจจะมีความหนึบมันมีความฉ่ำแล้วมันก็ดูดติดใบมีดเนี่ยมันจะไม่เกาะติดกับใบมีดซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่มีมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแล้วนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่เพิ่งมาณตอนนี้นะแล้วก็ดีไซน์ตัวนี้เนี่ยความยาวของใบมีดเนี่ยถ้ายาวรวมทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณสักสิบสองนิ้วก็จะเป็นไซส์ขนาดปกติทั่วๆไปเนาะแถมที่สำคัญก็คือเขาใช้กรรมวิธีที่ค่อนข้างดีนะครับในส่วนของตรงด้ามเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้เป็นไม้ไผ่แท้เพราะว่าตัวไม้ไผ่แท้เนี่ยอาจจะมีอายุการใช้งานที่น้อยก็เลยใส่มาเป็นแบบพวกลักษณะเหมือนโครเมียมนิดนึง สันท้ายเป็นแบบกันกระแทกแบบเรียบนะครับผมทีนี้เรื่องของความคมเนี่ยเฉียบขาดแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมลองเทสให้ดูก็ได้ครับจากกระดาษตรงนี้นะครับซึ่งเวลาเราใช้งานจริงเนี่ยมันจะคมแบบระดับนี้เลยครับผม นี่ ก็ ทีนี้พอเห็นแล้วว่ารูปลักษณ์ดีไซน์ต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นลักษณะประมาณนี้สิ่งที่ เราจะพูดถึงต่อจากนี้ก็คือเรื่องของการใช้งานในฟังก์ชันการใช้งานนะครับผมใช้งานโดยทั่วๆไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นการหั่นเนื้อหมูหรือว่าการแล่เนื้อหรือแม้กระทั่งการบล็อกขอดเกล็ดปลาอะไรต่างๆเนี่ยคุณทำหน้าที่ได้ตามปกติเลยครับแต่เพียงแค่ว่าเวลาใช้งานในการสับกระดูกตัวนี้ทำได้ไม่ค่อยดีนะเพราะว่ามันไม่ถูกออกแบบมาเพื่อให้สับกระดูกที่มันหนักๆนะครับเพราะฉะนั้นการสับกระดูกเนี่ยจึงเป็นมีดเฉพาะทางอีกจุดหนึ่งแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นความแมสนะครับที่ทำได้แบบหลากหลายอย่างแต่ว่ามันจะไม่เฉพาะทางเกี่ยวกับเรื่องของการสับกระดูกนั่นเองนะครับ ก็ถ้าสนใจตัวนี้นะครับจัดจำหน่ายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าจัดส่งครับจริงๆแล้วค่าจัดส่งที่ฟรีเนี่ย อ่ามันจะเป็นช่วงแค่เทศกาลปีใหม่นี้นะครับคุณผู้ชมหลังจากปีใหม่ไปก็จะไม่ไม่ได้ฟรีค่าจัดส่งแล้วนะครับร้านเรามีค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนั่นเองนะครับผมนะ ก็ยังมีให้บริการอยู่นะครับ ต่อมา เมื่อเราเห็นแล้วว่าความอเนกประสงค์ของมีดตัวแรกเนี่ยมันมีอยู่ครบถ้วนกระบวนการเลยแต่ทีเนี้ยเราอยากได้มีดที่มีความเฉพาะทางมากยิ่งขึ้นผมก็จะแนะนำเป็นตัวกล่องแดงตัวนี้ครับ ไอ้เจ้ามีดเชฟตัวกล่องแดงตัวนี้เนี่ยมีดีไซน์ที่ยาวนะแล้วก็เป็นมีดที่ใช้สำหรับการแล่ปลาหรือว่าแล่เนื้อจริงๆโดยแท้ทรูเลยนะครับผมเพราะว่าเรื่องของดีไซน์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยต้องยอมรับว่าเขายาวแล้วก็อย่างก็จอมยุทธเลยนะฮะ ลักษณะเหมือนดาบเลยนะนี่นะครับ ทรงมันจะเป็นยาวๆ จุดเด่นของตัวนี้คือใบมีดเนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างขึ้นสนิมได้ยากนะครับผมแล้วก็จะมีความคมที่ค่อนข้างเฉียบขาดมากๆด้ามจับจะเป็นด้ามไม้สนซึ่งตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้มีน้ำหนักที่เบานะครับใช้งานนานๆในครัวนานๆได้ก็จะขยับเลเวลจากงานในครัวปกติทั่วไปให้เป็นพวกงานตามโรงแรมและตามแบบตามรีสอร์ทและนะเพราะว่าถ้าเกิดมีดไม่คมมากพอเนี่ยเวลาหั่นเนื้อหมูไปเรื่องของความสวยงามความน่ากินของอาหารเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงเพราะฉะนั้นตัวนี้จึงออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สิ่งนั้นนะครับผม ราคาก็จะไม่สูงนะครับตัวนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบนะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับเนี่ยนะก็จบที่ห้าร้อยเหมือนกันนะครับแล้วเรื่องของความคมเนี่ยต้องบอกว่ามันคมได้ถึงใจจริงๆนะครับผมแล้วเสียงความคมเนี่ยนะครับค่อนข้างโอ้โหอิสระมากๆนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ใช้ส่วนใหญ่แล้วถ้าชอบงานพวกแล่เนื้อแล่ปลานะครับตัวนี้เนี่ยประทับใจมากๆนะใช้ได้ในครัวเรือนทั่วๆไปตามบ้านเราก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้งานแบบจริงจังขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้ นะแต่ว่าข้อเสียก็เช่นเคยครับมันไม่สามารถสับกระดูกได้ นะมันไม่สามารถสับกระดูกได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องหามีดตัวที่สับกระดูกไว้เป็นเฉพาะทางอีกสักหนึ่งเล่มสำหรับในครัวนะครับผมเพราะว่าในครัวเนี่ยเชื่อเลยว่าในครัวแต่ละคนเนี่ยมันจะมีมีดทำครัวที่ไม่ใช่เล่มเดียวอ่ะมันมีเยอะแน่นอนนะครับ ถัดมาตัวนี้เป็นมีดเชฟกล่องน้ำตาลครับ ก็อย่างที่บอกไปถ้าคุณต้องการงานที่มันหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นเราก็อาจจะเพิ่มเติมในส่วนของมีดที่เป็นปังตอเข้าไป เพราะว่าไอ้เจ้ามีดที่เป็นประเภทปังตอเนี่ยนะครับผมมันจะทำหน้าที่ในการสับกระดูกได้ดีมาก แล้วก็ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นงานปังตอที่ยังไม่จ๋ามากพอนะเพราะว่ามันยังสามารถเอามาหั่นหมูได้นะ ลักษณะทรงมีดเนี่ยมันจะมีความโค้งลักษณะคล้ายๆกับพวกมีดประเภทเขียงหมูด้วยแต่เพียงแค่ว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นแบบปังตอที่เอาไว้สับกระดูกได้อันนี้จะเหมาะกับคนที่ชอบทำพวกอาหารแนวๆประเภทอีสานนะครับหรือว่าพวกสับกระดูกอ่อนก็ทำได้เช่นกันนะครับแกงเอยอะไรเอยที่ต้องใช้การสับหมูเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับนอกจากเขาจะใช้ในการสับกระดูกได้แล้วนะครับเขายังสามารถใช้ในการหั่นพวกเนื้อหมูต่างๆได้ด้วยเนื่องจากว่ามันมีพวกลายฉลุต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมครับกรรมวิธีเดิมก็คือไอ้ตัวลายฉลุเนี่ยเขาถูกออกแบบมาเพื่อเวลาหั่นหมูหั่นแตงกวาหรือว่าหั่นผักที่มีความชื้นสูงแล้วมันติดที่ใบมีดเนี่ยมันจะไม่ติดคา มันจะหลุดออกมาเพราะว่ามีช่องอากาศแทรกนั่นเองนะครับผม นะตัวนี้ก็ราคาไม่แรงนะครับสี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะส่วนใหญ่ราคาเท่าๆกันเลยเนี่ย นะ ก็สี่ร้อยห้าสิบฟรีค่าจัดส่งนะครับชำระที่ปลายทางได้นะที่ร้านเราชำระที่ปลายทางได้ทุกเล่มเลยนะครับแล้วก็ถ้าจะพูดถึงงานปังตอที่แบบจ๋าๆเลยปังตอที่จริงใจเลยนะปังตอที่ลุยปังตอเลยนะครับก็คือตัวนี้ ทางร้านจะจำหน่ายอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะปกติแล้วมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทจะจบราคาอยู่ที่ประมาณสักห้าร้อยห้าสิบแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นโปรโมชั่นช่วงปีใหม่อย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้ก็อยู่ในเซตที่ผมจัดฟรีค่าจัดส่งให้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสั่งซื้อวันนี้ก็แค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวปังตอตัวนี้และกล่องดีไซน์เนี่ยเป็นของฝากได้เลยนะครับกล่องมันสวยจริงๆนะฮะอ่ะทีนี้มาดูดีไซน์ด้านในกันหน่อยดีกว่าครับ ปังตอที่แท้ถูกปังตอที่จริงใจปังตอที่ไม่มีใคร สามารถที่จะเอาไปทำอย่างอื่นได้มากกว่าการสับกระดูกนะครับผมนะแต่จะว่าอย่างนั้นก็ไม่เชิงอ่ะมันก็พอทำอย่างอื่นได้บ้างนะแต่ว่าน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะถ้าเราจะมาหั่นมันให้มันแบบโอ้โห เป็นเนื้อสวยๆหรือว่าต่างๆเนี่ยมันต้องคิดมากนิดนึงเพราะว่ามันหนักนะครับใช้งานนานๆเนี่ยเมื่อยมือได้ สำหรับเจ้าปังตอตัวนี้แน่นอนครับถูกออกแบบมาเพื่อสับกระดูกโดยเฉพาะ นะ ถูกออกแบบมาเพื่อสับกระดูกโดยเฉพาะหั่นหมูได้ไหมก็ได้เหมือนกันทำหน้าที่ได้สับเป็ดสับไก่เนี่ยได้เลยสบายนะฮะเอาไว้สับได้สบายๆนะครับแต่อย่างที่บอกไปน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับดีไซน์ด้ามจับที่เป็นไม้มาพร้อมกับสันท้ายกันกระแทกแบบเรียบนะครับผม ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวใบมีดเนี่ยเขาจะมีฉลุลวดลายไว้เช่นกันนะครับอย่างที่บอกไปเผื่อว่าวันหนึ่งมันสับกระดูกแล้วงานมันเสร็จแล้วเนี่ยยังใช้มีดนี้เนี่ยในการหั่นหมูอะไรต่างๆเนี่ยยังพอทำได้บ้างนะครับแต่อย่างแต่อย่างที่บอกนะว่าน้ำหนักมันเยอะอาจจะเมื่อยมือนิดหนึ่งนะครับเวลาไปงานงานบวชงานแต่งที่ต้องไปช่วยงานชาวบ้านเขาทำเนี่ยนะครับยกตัวนี้ไปค่อนข้างจบนะ ค่อนข้างจบกว่านะครับผม นี่อ่ะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเมื่อสักครู่นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของงานมีดเชฟที่มีในร้านเราแต่ว่าเท่าที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้แค่สี่เล่มนี้ก็จบงานครัวได้แล้วครับผมคุณภาพเนี่ยสมกับราคาแน่นอนแล้วก็คุณภาพเนี่ยดีกว่าในหลายๆเกรดแบรนด์ทั่วไปเพราะว่าผมคัดมาแล้วนะครับนะแล้วในการใช้งานครัวเนี่ยมันจะช่วยทุ่นเรื่องของการที่ต้องออกแรงกดตัวเนื้อหมูการสับกระดูกเนี่ยถ้าเกิดว่ามีดไม่คมเนี่ยมันจะปวดหัวไหล่ปวดข้อมือเพราะมันสะท้อนกลับมานะครับเพราะฉะนั้นจะดีกว่าถ้าคุณเลือกคุณภาพที่ดีนะครับแต่ว่าต้องเลือกตามกำลังนะตังเหลือๆค่อยเอานะครับตังไม่เหลือเนี่ยก็ใช้แบบธรรมดาไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามาเสพข้อมูลตรงนี้เพื่อความรู้ความสนุกความบันเทิงได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของบ้านมีดครูอ๋อด้วยนะครับและรายการครบเครื่องเรื่องเดินป่าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ